เคยได้เขาเบิ่งหลายอยู่นี่ล่ะ
ครับผมเนาะสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ
มหาเฮงพารวยจน
วันนี้ ครับผมวันนี้มีโอกาสเดินทางมาแล้วพี่น้องเด้อ จะผ่านมานะครับ เคยมาแล้วหลายปีพี่น้อง เนาะ แต่ว่ามื้อนี้มีโอกาสเดินทางมาผ่านมาทางนี้เลยได้แวะ มาหาปู่เห็นลูกศิษย์ลูกหา เต็มพี่น้องเนาะทยอยมาเรื่อยๆแอดมินก็เลยถือโอกาส รอเพิ่นว่าง
เอาย่ำบ้างนะถ้าผู้เขาเจ้าบ่อยากออกมันจะมี
ครับผม เพราะว่าเพิ่นก็มาทำพิธีของเพิ่น
ทำธุระเรื่อง
ทำธุระเรื่องของเพิ่นแอดมินก็เลยให้เพิ่นว่างก่อน
เจ้า
เนาะหลังจากว่างอาจารย์สิขอโชคขอ เนาะพี่น้องเนาะเอาวันนี้ มีโอกาสมาฮอดมาถึง ปู่ ขาว ผมยาว งวดที่ผ่านมาเป็นอะไรกับปู่
มันก็เข้าเต็มเต็มมันแล้ว
ปะโท
มันก็ออก603มันสิไปเหลือบ่ เลขล่างก็บอกเขาเจ้าอยู่ได้หลาย79 มันก็เข้าทั้งล่างทั้งบน
โอ้ งวดที่ผ่านมาเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม
ปะโท
เข้าอยู่ ก็ได้กินได้อยากบ่ได้ว่าตัวเก่งเด้ก็หังได้กินได้ทานอยู่
เป็นเลขฝันบ่ปู่หรือว่าเลขแบบ
เลขน้ำมนต์เลขขัน
โอ้เลขขันน้ำมนต์
เลขน้ำตาเทียน
เลขโอ้ยศน้ำตาเทียน
มันเข้า ย่ามเข้ามันก็เข้าตรง
โอ้แต่ว่ากะ พ่อได้กินในท่านได้ปู่
เอได้กินได้ทาน
630นี่ พ่อได้กินในท่าน สามตัวแตกนี่นะ พี่น้องเลขออก603ปู่ให้ว่าปู่ให้630พี่น้อง
แต่บ่ได้ว่าอะไร เลขนะมันเลข YouTube ของพวกรัฐมานี่ก็มาทายเอาหัน
โอ้
ผู้ให้เขาเจ้า603
603
ครับ มาเนี่ยก็มันก็มีเลขสองตัวนำอยู่ปู่ก็เลยบอกเพิ่นไปเอาอยู่วัดบันแทน
เออ
เลขอยู่วัดบันแทนพี่บุญรักมันมี79เด้ออยู่น้ำกันกับพ่อใหญ่ผมยาวภาคแรกของเพิ่นอยู่ใกล้ๆหลวงปู่พิบูลพระใหญ่ปู่ก็บอกปานนั่นแหละ
โอ้ปู่ผมยาว อยู่วัดบ้านแท่น ปู่ฝันเห็นเพิ่นบอกหรือว่าจังได
เพิ่นมาส่งที่บอกให้บอกบักนี้น้อยนี่ไปเอาอยู่หันเด้อว่าซั่นปู่ก็เลยบอกเขาจะทุ่ม
ที่
YouTube เขาไปเอา เขาก็บ่ไป
แต่ว่ามีอีหลีบ่ปู่
มันก็มีได้79นี่
ที่เป็นเลขกัน
เขาเจ้าเขียนมามี79หลักก็พ่อสอนเนี่ย
โอ้พ่อสอเพิ่น มีอีหลีแต่ว่าเขาเจ้าว่าไป
บ่ไป
แต่ปู่บอกเขาเจ้าไปอยู่
มันบอกไป
ก็ได้เป็น79อยู่หันก็คือได้สองตัวล่าง
ได้ทั้งตัวล่าง
แต่ว่าเลขน้ำตาเทียนของปู่อยู่ที่630
ถูกต้องมันมี603แล้วก็613เลขเนี่ย
เอ้า
สองตัว
โอ้
มันว่า1กับ0มันตัวเดียวกัน
ครับ
มันก็เลยแปลปริศนาออกมาก็เลยเป็น
อ่า
613 603
ครับผม
มันก็มาเข้า603
โอ้ก็เข้าแล้วแล้วปู่ซ้ำนั่นที่ว่า งบหน่อยเลยแหละ โอ้ปู่ฝันเกี่ยวเพิ่นอยู่ข้างปุ่นเตียก็เลย
ได้บอกพวก YouTube เขาไปเอา
แต่ว่ามีหันมีเจ็ดเจ้าเพิ่นบันทึกไปเพิ่นอัน
คือคล้ายๆเพิ่นเขียนไว้แล้วเพิ่นค่อยสิลงพศหั่นแหม
ครับผมเพิ่นระบุมือสั่งอีหยังสินะเนาะ
ระบุไว้ เมื่อ มันสิเป็นมืออิหยังเขาเจ้าบ่ฮู้แต่มันระบุไว้มี79แล้วก็พศนั้นพศนี้จังซี่แหม
อื มครับ
เลขมันก็เลยไปออกอยู่หั่น
อืม
ก็ได้ให้เขาอยู่เมื่อวาน
<laughs>
สูขี้ลายเองเดี๋ยว
เออบ่ไปเอาเจ้
บัดเลขออกแล้วพากันไปเบิ่งบุ้ยเฮานี่ชั่วเนาะว่าซั่นแหละ
ออกแล้วจักไปเบิ่ง
ครับ
โอ้ย
มันก็คนละเรื่องเลย
อืม
เป็นยังไงล่ะเท่าซั่นเนาะโอ้ย
เออ
บอกก็บอกคักอยู่ดอกพี่พ่อว่าซั่นแต่ว่า
เออ
มันพากันยากไปพุ่นไปพี่ว่าซั่นมันก็ธรรมดาเนาะการไปหาเดินสายอยู่
เออ เออ เดินซ้ายเดินซ้ายเดินซ้าย เพิ่นเป็นก็เป็นซ่อง
เพิ่นลืมคำบอกกันแล้ว
อื ม
บัดได้เลขออกมาได้มือสองมือมันก็ยังไปเบิ่งพากันไปเบิ่ง
เออ เบิ่งกันนะตีค่าใจ
ข้าใจไปเบิ่งมันก็เห็นแล้วเป็น79แล้วก็พศที่การเพิ่นื
<laughs> อ ม
เสียชีวิต
โอ้ครับ
เป็นยังไงท่านน้องโอ้มันก็ออกอีหลีแหละอีพ่อว่าซั่นแล้ว ว่ากันที่กูเฮ็ดจังไดกูบอกไปเอาอยู่พุ่นนั่นเว้ยอยู่แล้ว
เหมือนคำสิเว้าคือกันละติ
บ่แม่นแนวบอกแล้วเด้อท่านน้อง
เออ
กันสู้ขี้ไล่ท่านน้อง
โอ้ โอ้โห
นะว่างวดนี้เขาเจ้าก็มาเอาที่เห็นในถาดนั่นแหละเขาเจ้าได้เมื่อมือวานนี่
โอ้ โอ้เขาเจ้ามาเอาเดี๋ยวขออนุญาต
ของไงพวกไอ้รัฐมานี่พวก
ครับ โอ้ปูเฮ็ดให้เพิ่นเขาเจ้าแล้ว
ช่อง ห้อง พวกฮอดเจต่างกาฬสินธุ์หมู่นั่นแหละ
โอ้เพิ่นมาฮอดกินได้บ่ปู
โอ้ยเจต่างมันก็ฮู้จักกับปู่จะหลายปีแล้ว
เออแม่นแม่นแม่นเพิ่นนั่นได้ยินข่าวว่า
บัด
ปูนั่น
งวดก็แต่ก่อนเมื่อแจเข้ามาแตะกี้ก็เลขออก603
นี่
แจมาเอาไปได้นั่นนะ
สมัยตะกี้ก็ได้
ครับผมบัดมางวดนี้แจมาก็มาท่มหวดเลขออก603อีกคือเก่า
โอ้ได้ มันจบคือกันเลย
มันจบกันอีก
ครบรอบนะปูเนาะ
ครบรอบของมัน
พี่น้องเอ้ยบาน
กันนี้ล่ะก็เจ้าเอาเมื่อแล้วนี่
โอ้พี่น้องเอ้ย
มันได้738
738
เลขล่างก็ได้ให้05นั่นแหละ
โอ้พี่น้องเอ้ยเอาพี่
ผู้ก็ให้05กับ15เด้อมันเป็นเลขตัวเดียวกันก็บอกซั่นแหละ
โอ้ตัวกันตัวร่องบ่ปู
ครับผม ก็คือกันกันเอาหากันเอาเฮ็ดกันเอา
อ่า อืม
แต่ตัวผู้ขาวก็บ่ซื้อพ่อบาทเด้
<laughs> เฮ็ดซื่อๆเฮ็ดให้ลูกศิษย์ลูกหาซื่อๆ
มี มีแต่แม่บ้านเราก็ได้อยู่
อืม
แม่บ้านเราก็ถือได้งวดละค่าปลาทูอยู่
พอได้ฟัง
พอได้ฟังน้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นแล้วแต่เราสิเล่นืบ่เล่นบ่ได้ยุ่งนำบ่สนใจเรื่องพวกนี้ซื่อๆอยู่
อ ม อืม ครับผม
มีผู้มาขอก็ให้เขาไป ให้ก็เป็นจังบุญเขาเจ้าอยู่ดอก
เพิ่นจะคิดฮอดคิดถึงเนาะคันเพิ่นมีโชคนำเนาะปู่เนาะ
บ่ได้ว่าเพิ่นดอกขอนั่นบ่อยากเอาของไผอยู่แล้ว
อืม อืม
ก็อยู่ที่แหละ
อืม
ก็ถือว่าก็พอได้กินได้อยากอยู่อันไหนก็ได้
อืม
ก็ให้เว้าก็คือเฮา ซอยผู้ซอยคนไปหลายทาง
อ่า
คือเห็นนั่นแหละ
โอ้ลูกศิษย์เพิ่นก็เดินทางมาเรื่อยๆ
ก็
อ่า
ถ้าเจ้ามีปัญหาก็มาให้แก้ไข
อืม
หัวลังคนก็ว่าเกิดมาโดนฝันเลขบ่ถือจักเทื่อ
เออ
ซอยแหน่เพราะว่า ก็เลยดึงดวงเสริมดวงให้เพื่อพระเจ้าถือ
โอ้
กะเฮ็ดให้ก็ถือกันเกือบเบิดอยู่
ครับ
ก็ได้กินได้อยากอยู่
อืม
ปัญหามันก็คือคนเฮาเนาะยามเฮาเฮ็ดไว้แล้ว
อืม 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 อืม
ไปเบิ่งหาบุญมีมันก็ได้กันเท่านั้นละ มีแห้งแล้วเนาะ งวดวันที่16ที่ถึงนี่แหละ
โอ้พี่น้องเอ้ย เอาใครที่ติดตามทางช่องได้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มีโอกาสได้แวะเข้ามาหาปู่เพิ่น
ผู้ล่างคนก็ซื้อฮอดลาวฮอดน้อยพุ่นละ
มาที่ โอ้มันก็ออกคือกัน
ออกประจำ ทั้งเที่ยกับเขาทั้งเลขรัฐบาลเขาทั้งเลขลาวเลขน้อยมันก็เขาคือเขา
ให้ อืม อืม
ก็ท่านซุ่มพวกเกต่างเกหยังเขาบ่มาบ่นกวนหรอก
อ่า
พอเขาเอาเมื่อเขาก็บอกกันโลดซุ่มเหรียญน้อยเหรียญลาว
ครับผม อืม
พากันซื้อไว้เด้อเพราะว่าโลดดอก
ครับผม
ก็ได้นั่นอยู่ดอกกับบ้านเหือดดอกก็ได้กินได้อยากมาเรื่อยๆอยู่
อืม
แต่มันบ่เป็นแนวที่ไปโฆษณาเนาะว่า
ครับผม
มันบอกบ่ได้ก็เพียงแต่ว่ามีผู้มาขอก็ให้ไป
ว่าบ่ได้เพราะว่า ให้เป็นแนวทาง
ให้เป็นแนวทางไปซื้อไปหา
ให้เป็นแนวทางพี่น้อง ให้
จับเลขลอตเตอรี่หลอกๆไปเพื่อ
อ่า
บุญไผบุญมัน
เพราะว่าขึ้นอยู่กับดวงแล้วก็วาสนา
ดวงของคนซื้อเนาะ
ครับ
โบราณคนก็เห็นนำกันก็ยังบ่มักก็ยังว่าอยู่นี่
<laughs> พอได้จักโอ
ออกแล้วค่อยโอ้น้ำก้น
<laughs>
มันเป็นธรรมชาติดอกดวงของคนน่ะ
อืม พี่น้องเห็นกันหรือยังเนาะ738ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ อ่า
ก็งามนี่ล่ะ
งามครับมาบ่ต้องแปลยากพี่น้องแล้วก็05เนาะ
ตัวกันมันก็คือ15
ตัวกันผู้ว่าขั้นเป็นศูนย์อาจจะเป็นหนึ่งก็ได้
เพราะว่ามันก็มาอย่างสั่นแต่ใดคืองวดบางหนึ่งนี่ก็คือ้กัน
โอ โอ้โอ้
งวดบางหนึ่งก็ได้613ปูก็เลยเว้าขึ้น เลขหนึ่งกับเลขศูนย์ก็มันก็ตัวเดียวกันตัวสู
โอ้ก็บอกให้ฟังอยู่
กันบ่เข้าใจบ่
อ่า อืม
ก็เฮ็ดจังซั่นสูก็ซื้อ613แล้วก็
อืม
603ก็ถือคนตัวเดี๋ยว
สิยากยังเตี้ย
มันก็มาออก603คือปูเว้าให้ฟังนั่นก็เป๊ะนี่
อืม
อันเจ้าก็เฮกันตัวแล้ว
โอ้ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเอาเด้อเนาะสำหรับ
บ่ได้เหือดดอก ได้ทุกงวดอยู่
อืม ปู่ตั้งเฮ็ดหรือว่ามีคนมาขอจังเฮ็ด
ส่วนมากมันก็ลูกหลานน่ะผู้เขาเคยอยู่นำนี่แล้วเขามาขอเอาก็เฮ็ดให้เขา
เขาเจ้า มาเฮ็ดให้นะเจ้
เฮ็ดให้
โอ้ก็
ก็ได้ผู้เขาเจ้าผู้เอาไปแล้วผู้ลางคนเอาไปแล้วก็ให้หมู่ไปซื้อพันซื้อเจ้าของบ่ซื้อมันก็บ่ได้คือเก่าหั่นล่ะ
คืออันมาหาปู่มานั่นมานี่เอาปู่เอาเลขอัน ฝากซื้อเอาท้ายเลขน้ำปู่มาเจ้เห็นเพิ่นว่างไว้หั่นเจ้ ก็ไปให้หมู่เบิ่ง
เบิ่งหมู่พันได้
ผู้ เบิ่งหั่นคือ
ซ้ำ
ได้ซ้ำ ก็ขวางกับห้าตะโซ่
ข้าแต่โซ่หมู่ มันก็เป็นธรรมชาติ
<laughs> เออธรรมดาเจ้ปู่
มันเป็นธรรมดามันชินมาละ
อื
นับบ่ได้ดอกล่ะก็ได้ว่าอยู่คันบ่อยากซื้ออยากหาก็เอาใส่กระเป๋าเสือไปเบิ่ง
ม อ่า
นั่นมันออกมาค่อยเอามาเบิ่งมามันมีบ่เหลียว ปู่ก็บอกมันได้ไดเด้
โอ้
คือปู่ก็บ่ได้เป็นผู้ไปซื้อไปหาน้ำไผแหม
ครับ
ขอก็ให้
อ่า
บุญตุโตมีโตก็ได้เหลียวถ้าบุญบ่โตบ่มีถึงมันก็บ่ได้มันเป็นเงินเทวดาเพิ่นแม่ก็บอกจังซี่แหละ
อืม ครับผม อืม
ก็คือบ่เว้าให้ฟังแหล้วทายไปคักๆไปอ้างหมู่วึบวึบวึบอยู่พุ่นแล้ว
อืม ตัวไทยหมู่ชั่วหมู่ว่าได้มาหาปู่เตี้ย ปู่ก็เห็นแต่เลขขันน้ำมนต์อยู่ถาดนี่แหละเตี้ย
ก็คือกันกับงวดก่อนนั่นแหละเขาก็มาทายเอาเมื่อ
อืม อืม
063นั่นนี่
ครับผม
เลขออกหยังล่ะสู้ว่าซั่นก็ 063มาละอีพ่อซั่น
อ่า
มึงได้เงินบ่ล่ะว่าซั่น
เออ
ดีตัวแล้ว
เออ
บัดงวดนี้มาหยังอีพ่อบัดก็ยังว่ากูให้ 603คือให้จะดูตัวเก่าแท้ว่าซั่น
เออ เออ เออ
เอ้ามันมาจังซี่เด้แล้ว
เออ
กูเฮ็ดได้จังซี่สูก็ซื้อตามนี้แล้วเป็นหยังกันสูอยากได้ก็บอกซั่นนั่นแหละ
โอ
เลขออ้กมาก็ถืออีหลีนี่
อืม
มันก็ออกแบบใกล้ๆกันสองงวดซ้อนแล้ว
โอ้ครับผม
ก่อนนั้นมันก็ออก063มันเด้
อืม
บัดงวดนี้มันมากลับเอาศูนย์เขาเคิงนั่นเด้แล้ว
แม่นปูออกได้ออกอีกเนาะ
ก็ซ้ำสองเด้งตัว
แมน063บางงวดหนึ่ง
บางอันนึงบ่บาช
อ่า เออเออแมน
นงวดชนงวด
แมนแมนแมน โอ้
ชนบ่ตัวว่าเอา
ครับผมครับผม
มันออกวันที่16ที่ว่าวันคู่นั่น
อ่า อ่า
ออกวันคู่ที่ว่าเลขล่างมันออก61นั่น
ครับ
เลขบนบ่ออก063
อ่า
มาวันที่1
อ่า
เอาวันที่1มันก็มาออก
ครับ
79บนก็มาออก603นั่น
อ่า
ไม่เอาแต่ศูนย์มาเข่าเครื่องซื่อๆนั่นแหล้ว
<laughs>
ก็ดีตัวบอกตัวเก่าอีก
เออ พี่น้องนะนั่นแหละก็คือฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะเอาผู้ใดที่ติดตามมหาเฮงได้พี่น้องเด้อวันนี้มีโอกาสได้มาหาปู่ขาวผมยาวเนาะมาขอโศกขอบารมีน้ำปู่ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องมาขอเลขน้ำมนต์เลขน้ำตาเทียน ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะแคปหน้าจอเอาได้พี่น้องเด้อ
จังซี่แล้วแจกไปใช้มากก็อยู่ก็เห็นนี่นะ
เนาะ อืม โอ้ทีมงานมากดกันปู่ เอา
ผู้ไปผู้มาก็ยังซี่แหละ
แคปหน้าจอเอาครับผมเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้เฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆครับผม
ก็ได้กินได้อยากอยู่ดอก
อืม
ก็บ่ทันได้ว่า